ผลจากอากาศร้อน สองแม่ลูกพากันเล่นน้ำ <laughs> นึกว่าไปไหน <laughs> ผลจากอากาศร้อนครับวันนี้ อุณหภูมิ 40 องศา เลยสระว่ายน้ำส่วนตัว คนละสระ เรียบร้อย เย็นสบาย <laughs> ชน